อยากให้ร้องไห้เขาไป
ลอง ห้านาทีสิบนาทีก็ก็โอเคค่ะ
พี่เล่นดี
ขอให้มี
ผมว่าเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่ดินแดงอ่ะสิบปีเมื่อไหร่จะได้สักอันมาว่าเออน่าช่วยอะไรก็ได้นี่เป็นแชมป์มันเนี่ย
ใส่เที่ยวได้เลยเนี่ย ได้
บอกไก่ไป
Happy happy
เมื่อกี้บอกอยากเปลี่ยนเบอร์
เบอร์กามอส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซื้อไหมซื้อฝากฝากเด็กไหม เสียงเสียง ชาวยาว
One two three
เพปกวาร์ดิโอลาปีกอะ
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
หมดเลยหมดเถอะ ปุ๊บปุ๊บ ไอดีพีเอล
ก็ตอนนี้ครับเราพามาดูเบื้องหลังการถ่ายเสื้อบอลของ True Bangkok United ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับบรรยากาศจะเป็นยังไงครับเราพามาดูครับวันนี้เรามีแฟนบอลมาร่วมถ่ายด้วยนะครับนั่นก็คือใครเดี๋ยวไปดูดีกว่า ในร้านเจอกันครับผม มาแล้วครับพี่มดร่วมถ่ายกับเราวันนี้ครับผม
รู้สึกงงงงงนิดนิด <laughs> งงนิดนิดคุณเดียวทักมาแบบ มากันแบบงง
ตื่นเต้นไหมพี่
ก็ตื่นเต้นไม่รู้จะเจออะไร <laughs> ไม่รู้คุณโยคุณเหมือนจะจะแกล้งอะไรพี่มดมา
เข้ามาก็งงแล้ว
งงแล้วงงเลย
เป็นช่างชายครับวันนี้เป็นช่างไฟ
ระวังนะ
ประตูมาใหม่มาใหม่มาใหม่ตัวใหม่
ใช่เขาไป
ลอง
ปิดปากเหรอยิง
เออ
ปิดปาก
เดี๋ยวขออ่าอย่างนี้แล้วพี่ถูกต้องเลย
เป็นไงครับพี่มดวันนี้งงไหมพี่มา
นั่งรถมาตั้งไกลคุณโยอ่ะให้มาถ่ายแค่แบบห้านาทีสิบนาทีก็ก็โอเคค่ะแค่นี้ขอให้มี ขอให้ได้มีส่วนร่วมกับสโมสรนิดนึงก็ก็โอเคแล้วค่ะ
ยังยังมีส่วนร่วมกับสโมสรเลยครับ
ค่ะ
อีกสามสิบนัดนี่พี่ก็ต้องมาเชียร์ทุกนัดนะ
ไม่พลาดแน่นอนค่ะไปทุกนัด
อ่ะพี่คาดคาดหวังไงบ้างดีกว่า
อยากให้ได้แชมป์อยู่นะสักถ้วยหนึ่งอะไรก็ได้ทุกๆปีก็จะบอกงี้เสมอว่าถ้วยไหนก็ได้สักถ้วยหนึ่ง
ปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งตัวผู้เล่นที่แบบเสริมทัพเข้ามาพี่มดมองว่าไงวะ
พี่มดก็คาดหวังว่าน่าจะมาช่วยทีมเราได้เยอะต้องได้แล้ววะ <laughs> ต้องได้แล้วแหละ
นี่วิทมาวิทมาพิมพ์มากดดันทำไมเนี่ย
อะไร
แล้วอย่างอย่างเสื้อยังไม่เห็นเลยพี่คิดว่าสวยไหมปีนี้
ค่ะ ส่วน เท่าที่ดูจากหลายๆสิ่งองค์ประกอบนะทั้งบัตรตั๋วปีก็น่าจะดูแปลกๆอยู่นะแปลกน่าจะแปลกแปลกดีทุกปีก็สวยอยู่แล้ว
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึกทรูครับซึ่งวันนี้เราจะได้ลุงสันติกองเชียร์ของทรูแบงคอกครับที่เราเจอกันที่สนามมาอย่างยาวนานและเราจะมาดูการเป็นกองเชียร์ของทรูแบงคอกเขายังทำงานในทรูด้วยมาดูดิว่าแกทำอะไรในตึกทรูครับผมสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ป๋าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมสันติวิรุณพิษครับผู้เชี่ยวชาญอาวุโสเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินของบริษัท
ป๋าทำงานมากี่ปีแล้วครับ
เกือบยี่สิบห้าปีแล้ว
กับการทำงานกับทรูเนี่ยมันก็ทำให้ป๋าผูกพันกับทรูแบงคอกยูไนเต็ด
ใช่ใช่ใช่มันมีส่วน
แล้ว ป๋าเริ่มเริ่มเริ่มชอบทรูแบงคอกยูไนเต็ดตั้งแต่เริ่มเข้ามาเชียร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
โอ้ผมว่าเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่ดินแดงเนี่ยที่เราแข่งที่สนามดินแดงเนี่ยตอนนั้นรู้สึกโอ้สนุกสนานเพราะว่ากองเชียร์เยอะ
ที่ผ่านมายังไม่เคยคว้าแชมป์เลยป๋ามองมองยังไงบ้างครับ
ใช่จริงๆนะในระยะสิบปีเราก็มองนะแฟนคลับนี่ก็ตั้งความหวังไว้นะสิบปีเมื่อไหร่จะได้สักอันมาว่าเออนะช่วยอะไรก็ได้ที่เป็นแชมป์มันนะยังไงก็เนี่ยก็หวังว่าเนี่ยปีนี้นะถ้าทุ่มเทนะเอาจริงเอาจังนะแชมป์มานะนะ <laughs> ก็ตั้งตั้งกับมาทุกปีเลย
โอเคครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับโอเคนะ
หลังจากเราถ่ายที่ตึกทรูเสร็จแล้วนะครับเราก็มาถ่ายกันต่อที่ลิโด ที่สยามสแควร์นะครับ เหมือนเดิมครับมาดูบรรยากาศเบื้องหลังกันต่อครับ
เอ๊ะ
เป็นไงบ้างเสื้อ
feeling รู้สึกดี fitting ดีมาก
ดีไซน์เสื้อเป็นไงบ้าง
งงๆแต่พอถ่ายรูปขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เห็นแบบสวยจากภาพไกล
แต่ตอนแรกงงๆลาย
งงว่าเฮ้ยลายมันยังไงแต่พอเห็นแบบจากไกลๆ
เอาจากกล้อง
ใช่สวยเนี่ยถ้าดูไกลๆเห็นปะ มันจะแบบสวยมากเลย
เยี่ยม
เหมือนเหมือนปีนั้นที่มีน้ำเงินแดง
อ่า
จะดูแบบเฮ้ยทำไมมันแปลกๆ
เสื้อขาวน้ำเงินแดง
ใช่ใช่แต่พอในสนามอ่ะว่ามีคนบอกว่าสวย
เด่น
เหมือนตัวนี้เลยผมว่าสวย ดูนะ
โอ้เยี่ยมนี่โรนัลโดหรือเปล่าครับเนี่ยหุ่นแม่
เฮ้ยกล้าครับ มันยืดแบบดีอะ
กระชับเออรูระบายอากาศเยี่ยม
ถ้ามันเล่นแต่ว่ามันเปลี่ยน ใส่สบายมากเลยใส่เที่ยวได้เลยเนี่ย
Hey, come on, man, this guy.
ไก่ไม้
กัปตัน
ครับผม
อยู่ที่ก้ากัปตัน
มาบอสสิครับ
ครับผม
แขนเล็กไปหน่อยนะ
บอกแล้วอย่าเล่นก้าวกับมิก้าเยอะ เบ่งดิเบ่ง หุบ มันมันตึงๆแล้วพี่ตรงนี้เขาไม่ได้รีด
เขาไม่ได้รีด
อะไร
ไปเดี๋ยวเชนดิ
Give me shirt.
โอเคมาครับ
ทำไมครับ
โอเค
มั่ว เอาไปห้าสี่สามสอง
เย้
เออเออเออเขย่าเสื้อที อีกรอบนึงเสียงมาเขย่าเสื้อด้วยนะ
หมดแล้ว
เออเร็วห้าสี่สามสอง
เย้
โอเค
สามช่อมา
ป้องไข่ ดีใจหน่อยพี่เบิร์ด ลงไป
ปีนี้ใส่เกงในอยู่ปะ
ใส่
ใส่ใส่เกงใน
ใส่ใส่ทุกปีแหละ
ทำไมเวลาแข่งไม่ชอบใส่เกงใน
ใส่ทุกปีใครบอกไม่ใส่
แล้วบอกที่ว่า
ไม่มี
กางเกงขาวแล้ว
ไม่มี
ไม่ฝนตกก็ไม่กล้าสไลด์จริงป่ะ
อะไรอะไร อะไรอยู่แล้วพี่
แล้วมันเอาดิมันไม่ชอบใส่เกงใน
ใส่ ไม่ใส่ที่ไหนใครบอกไม่ใส่
ขอดู
ใส่
ลงมา เดี๋ยวไปลงรายการ เอาลงจริงนะ
พี่ก็ไม่ใส่เหมือนกันพี่ใส่บ็อกเซอร์
ใส่ เออ มันช่างเขียวเหลือเกิน เออสนุก อ่า
จับเสื้อใหม่
มาสวัสดีครับ Happy happy
What What อะไร What อะไร
เออ
What are you doing
เออ แหมแปลงกลิ่นมาแป๊บเดียวเอาใหญ่เลย
เป็นชุดชุดเติร์ดสีน้ำเงิน
อ่า
ครับก็มีลวดลายน้ำเงินสลับทอง
อ่า
อ่าสีสวยพิเศษตรงที่ว่าผมใส่นี่แหละมันเลยพิเศษ
อืมเมื่อกี้บอกอยากเปลี่ยนเบอร์
เบอร์กามอส ก็มีลายมีลายตรงลายเฉียงแล้วก็สลับลายปะ
รู้จริงด้วย
อ้าวก็เห็นนี่ไง
อ่าอ่าอ่า
สีนี้ถือว่าโดดเด่นมาในธีมเอสกิโม
เออ
ไปเรื่อยแล้ว
ชอบสีอะไรสุดสามสี
ชอบชุดนี้ชอบชุดนี้สุดแล้วแปลกใหม่อ่ะมีทั้งลายตรงผสมผสาน
อืม
ระหว่างแนวตรงมีแดงสลับดำเฟี้ยวอะไรอันนี้สวยสวยต้องต้องมีต้องมีแฟนบอลต้องมีต้องมีของมันต้องมี
อ่าแล้วนี่
ส่วนนี้ก็เป็นสีม่วงอันนี้ก็แปลกใหม่เหมือนกันไม่ไม่เคยมีเหมือนกันชุดแข่งแบงคอกเป็นสีอย่างนี้แต่สีเงินเคยเห็นมาบ้างแล้วแต่สีสีนี้ไม่เคยเห็นแปลกใหม่สีม่วงเข้มสลับอ่อนก็ดูดีมีสไตล์ ของมันต้องมีอีกอะใช่ปะส่วนนี้ชุดเติร์ดมาขึมเลยมานะเข้มเลยเหลืองเหลืองทองทองเข้ากันได้ดีอะมันเข้ากันได้ดีอะของมันต้องมีอะจัดไปอย่างละชุดเลยแฟนบอลจัดไปอย่างละชุด
ส่งต่อมานี่ส่งต่อมานี่
ก็เดี๋ยวลองไปถาม foreigner
foreigner อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองถาม foreigner ดูว่าชอบอันไหน
โอ้ย foreigner ชอบไหม
You like you
like you like what what uh which one which one
I like um, this one most.
Yeah.
Because because
Uh, it's nice color. It looks uh, what do you say, more uh, dangerous. It, I like it. It's very nice.
Mm.
This one is nice too.
Mm.
Uh, the color is beautiful
Mm.
and uh, looks very clean.
Mm.
And uh, you can see all uh, the
logo.
The the logo very uh, very nice and very clear, and even the sponsors is uh, looking very good. So uh,
mm.
I like both of these.
Mm.
This one
mm.
is also very good, <laughs> of course. Uh, but uh, I like both of these colors most.
What are you doing today?
Oh, I'm very happy because I see new shirt.
You see new shirt?
Yeah.
Which one do you like?
No.
I like it all.
You like you like all, everything.
yeah, I Like all. Oh, it's so beautiful.
Beautiful. Eh?
Yes.
Mm.
Beautiful color. Beautiful everything.
Mm, okay. And the fans, they really love your video.
Oh.
The video, they they saw it on Facebook and they really like it.
Oh.
Your new signing opening video.
Yeah, yeah.
Thank you.
Thank you very much for for all. So I try for for making everybody very happy.
No, actually they like Coutinho.
<laughs> Yeah, Coutinho, big mafia. It's my friend, my big mafia.
They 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 thought that Coutinho will come to to Bangkok United.
หยอกหยอกหยอก
No, joking, joking.
Yes.
ห้าสี่สามสองไป เสียเวลารีด แม่ง รีดตั้งนาน เยอะไป ทำไม
ตะโกนเลย สามสองหนึ่ง โอเคครับ
สาม สาม โอเคห้าสี่สามสอง มือเยอะไป ไป ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสอง เออ
หลังจากถ่ายโฟโต้ชุตนะครับวันนี้เราก็มาดูการถ่ายทำเปิดตัวเสื้อเจอร์ซี่ฤดูกาลนี้นะครับนี่เริ่มคนแรกด้วยเด็กชายวรุษ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเขียวเหนียวซับมาเลยครับผม
เขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับอยากเดี่ยวกับเจคอมเมนต์คอมเมนต์ ไลฟ์สดอยู่ <laughs> อยากเหนียวกับเจ อันนี้ก็เป็นลุงบี้เกะกะครับหลบไปหน่อยครับนี่เป็นไม้ปฏิวัติ
ปฏิว
ปฏิวัติปฏิวัติครับผมแหมออกไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า <laughs> ปฏิวัติหลบก่อน save save ทุกคนดีกว่า <laughs> พามาดูการเบื้องหลังครับปฏิวัติกับบรรลุอันนี้เป็นชุดอะไรชุดเหย้าชุดเยือนชุดเติร์ด
ชุดเหย้า
จะยืนซ้อนกันหน่อยครับซ้อนอะไรกันนิด
ครับสวัสดีครับบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีนะ
ใช่ครับโอ้โหทักแล้วไม่กล้าตอบว่าใช่เลย
โอเคโอเคแล้วเฮเบอร์ตี้เปลี่ยนเบอร์ด้วยนี่เบอร์สิบเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเบอร์
ดึงเสื้อ ตึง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 
ตึงตึงนี่นี่เออนี่นี่ เยี่ยมบอสเฮ้ย เด่นซะแล้ว
เออโดโดเอามือลง
อืม คุยซีเรียสแล้ว เสื้อสีไหนสวยสุดประตูเรามีสามสีนะ สีสีโบล
สีโบล
สีเขียว
ม่วง
ม่วงชอบสีไหน
ชอบผมชอบสีเขียว
ทำไม
เขียวเหนียวซับได้ยินด้วย <laughs> สีเขียวมันดูเข้มดูดุดี
จริงปะซื้อเมียปะ
ใครอะ
อยากได้ก็ซื้อเอา
เออซื้อเองอยากได้
เมียไม่ใช่แม่
ลบออกได้ <laughs> ตัดออก
ไม่ชอบสีไหน
ผมก็เนี่ยเขียวพี่เจนะครับ
เนี่ยเหรอเหมือนกันทำไมถึงชอบ
เขียวสมุดเลย
เออเออ
เอาเปลี่ยนแล้ว
เอาเขียวสมุด
มันดูแบบไม่ไม่ไม่สว่างมันดูแบบครึมๆ
มันมาจากเขียวเขียวสมุดใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สู้เลย
อ่าแต่สองคนเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมกี่ปีแล้ว
ติดตามกันมากกว่า
อืมเล่นก็เล่นเจอกัน
นี่ไงใช้ด้วยกัน
เอ พี ดี ด้วยกัน
ขายของเฉยเลยแต่มึงใช้ เอ พี ดี ด้วยกันก็เลย
เอ พี ดี
แต่ก็ ใช้ เอ พี ดี ด้วยกัน ขายเก่งกูว่าสัญญายาวแล้ว
อ๋อสัญญา
ไม่ใช่แบงคอกนะ เอ พี ดี ได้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  Player of the Year ชอบสีไหนเสื้อ Three Color Red ม่วง blue ชอบ
What is blue?
Blue blue
Blue.
เออเออคนไทยคนไทยคนไทย
You know what's blue in Brazil?
no no Blue blue
Red.
Red red color ทำไมชอบ
ชอบมาก
เพราะอะไร
ไม่รู้
Why เออ why เออใช่ why ทำไมถึงชอบ why ทำไม why
สวย
สวย ซื้อไหมซื้อฝากฝากเด็กไหม
ฮะ
How many friend girlfriend
ไม่มี My family big big.
อ๋อ big family.
No, yes.
No no girlfriend.
No. ทำไม
I ask you.
ไม่มี
No problem ไม่มี
No, no ไม่มี
Good good guy good man นะ
Yes.
Very good.
ไม่กินข้าว
เออ player of the year นี่เออเออ
ไม่กินข้าว
Player of the year นะ ดีใจไหมได้ player of the year How you feel How you feel player <laughs> พากด้วย One more one more please one more please I sound effect เอง
Huh?
You run slow but
One more, one more. One, two, three, go.
อ่ะโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
ทุกคนเถอะครับอีกนิดโอเคเข้ามาอีก
เดี๋ยวอยากเห็นฉากโดนตบ เอาหน่อยแล้วให้พี่โยฉีด
ฉีดนะฉีดเลยเดี๋ยวเดินมาจวดเลย
ฉีดตรงไหน
พี่ไปฉีดแล้วเร็วพี่ไปฉีดหน่อยจะได้โดน
กู
เผื่อโดนอะไรมา
โตแล้ว
ผมมีหลักฐานอยู่
ตัวนี้เจ็บตัวมันรักษานานนี่ของมึงแป๊บเดียว
ไอ้ไอ้เด็กสุดไปไปฉีด
มึงดีแล้วมึงยังไม่ผ่านโปรด้วยไม่เป็นไร
ไอ้ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ถ่ายข้างหลังไม่ต้องฉีด
เออเออกลัวกันหมดเลย อันนี้คือ
reference ครับ
Reference
ที่พวกเราสเก็ตขึ้นมาเองครับ ก็เรานั่งนึก
มาจากเอ่อจากสมองเราหรือว่า
ใช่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 เราไปหาทาง Google อะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาปะ
เอาออก
เอา
เอารถชูก็
ช็อตซีเรียสของพี่ตี้ครับวันนี้เครียดมาก
ซีเรียสไม่เอายิ้ม
นี่เป็นช่างภาพด้วยเป็นคนฉีดเหงื่อด้วยไงอืมไงผมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตั้งกล้องกัน
คือการจะชิปแบบ
หมดละหมดละหมดละ
ไป
จบเรื่องสองคนพรุ่งนี้เราค่อยเจาะเป็นเอเวอร์ตันคนเดียวผมจบแล้ว
พุซซี่หน่อยเบิร์ด
หลับตา
มาคอย
เขาเขาเขาอยู่นี่ถูกแล้วครับทอมอยู่
Camera caught that one.
เลวันดอฟสกี้
โอ้ย
เลวันดอฟสกี้
Very good.
Look at me.
Look at me.
Keep saying.
Keep saying. Okay, guys, let's go fight this game, okay? This is the first game. Let's go enjoy, huh? Enjoy. Take your time, take your time and fight for every single ball, okay? Nah.
เซมิก้าเซมิก้ามิก้า
มิก้า
มิก้า
S? You have S? No. It cancelled, bro.
And show.
One two one two three go.
เสียงเสียงเสียง
Uh, voice can can
ชาวยาวอืม
One two three.
โอ้
ฉีกเลย
โอ้ไม่เป็นไปละ Say goodbye อ่ะ Say goodbye
ไปไปไปผมครับ See you next season.
Where where where
Stand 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 Bangkok.
ฮาลันฮาลันโอเค
เออ
ฮาลัน
เออเออ
ฮาลัน Get back ฮาลัน
เออ
Pep Guardiola big อะฮาลันฮาลัน
Look camera. One two
ฮาลัน
จับได้ไง
ทำอะไร
One two
ลูกบอลเบี้ยวอ่ะ
เปิดลมหน่อยครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว โนหมดแล้ว
เฮ้ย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 
เออ
Same same นะ same same same
good good acting ไง good เลยเออ
No, just this, just this.
อืมอืม
One two three.
มิก้า
Good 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 good.
แล้วก็อีกช็อตหนึ่ง
Good good.
อันนี้ไม่ต้องเป็น
อยากได้แบบสบายสบายเขา
สบายสบาย
สบายสบายดี
เออ relax relax เออเออ
หมายถึงแบบว่าเขาดูแบบยิ้ม
This one I make this one.
เออเออนี่
Nice.
รักมากรักมากรักมาก
ไม่ปิดปิดไม่ปิดปิด
อืม
อีกห้าปี
Keep talking. No need to look.
บะหมี่หมูแดงบะหมี่ไก่
ข้าวมัน
นิว
ข้าวมันไก่
นิวนิวนิวมองกล้องแต่เขาคุยกันคุยไป
New look camera, you can talk.
หันหน้ามองกันแล้วก็
I love you. I love you too. See you later. In the toilet. In the toilet. Or barbecue.
หมดเลยหมดเถอะ
ปุ๊บปุ๊บลุกต่อเลย โอเค อันนี้ก่อน
ตวงเดี๋ยวนะนิวนั่งเฉยๆนะ
แต่งตัวแต่งตัวมาซะหล่อเลย
นิวนิวนั่งไว้นะ นั่งนั่งไว้แล้วก็แบบนั่งเท้า
มานอนน่าจะถึงประมาณเนี้ยโอ๊ต
เกงในแฉบอกเลย
มีมีใหม่ไหมเนี่ย
ไม่มีไอดีเพียว
สีนรมณ์
โอ๊ตขอใกล้ๆอย่างเงี้ยนะ
สีนรมณ์เลย
ดีข้างเข้านะ
ลมเลย
นี่หน้ามองไปข้างหน้าดีก้มหน้าครับโอเคครับเดี๋ยวขอท่าเดิมนะครับ
เท่สุดจริง ๆ อันนี้แบบ ไม่ได้อวยเลยนะเนี่ยของจริง
มาโอเคหมดกัน
โอเค
เรียบร้อย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวอาบน้ำเป็นเพื่อนไม่ไร
เอาใหม่มือลงครับดีไป ไปนิ้วไป
ทุ่มเทไว้
ดีดีไปไป
เห็นไหมเหมือนมองเลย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 กล้อง
หายใจเหนื่อยแล้วมีหลับ
มองสวน
กระพริบตา
ใกล้ๆกล้อง
ขึ้นไปตรงนี้ครับมองขึ้นไป นิวมองมองมองตรงมือพี่นะมองเลยเรื่องนี้ โอเค ห้าสี่สามสอง
ถอดเกงในกลับบ้านจริงเนี่ย ดีนะถ่ายดึก
ก็ถึงบอกให้คนสุดท้ายเนี่ย
เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการฟุตบอลไทยเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์โควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ทั้งฤดูกาลทีมอย่าง True Bangkok United พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้โควต้าแต่พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ เมื่อกฎถูกตั้งไปแล้วแล้วท้ายฤดูกาลมันถูกเปลี่ยน ทีมที่ได้อันดับสามอย่าง True Bangkok United พูดกันตรงๆก็คือเหมือนเหนื่อยฟรี ความทุ่มเทของพวกเขากลายเป็นเปล่าประโยชน์
ได้นะผมก็เสียใจนะ แต่อย่างน้อยเราสู้มากนะวันนี้ผมเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมภูมิใจมากนะ
กฎเราไม่มีคำว่ายอมแพ้